ส่วนลูกนกคุ่มระลึกถึงความสัตย์ความจริงของตนแล้วประกาศออกมาดังๆอย่างจริงจังว่าปีกของเรามีอยู่แต่บินไม่ได้ เท้าของเรามีอยู่แต่ยังเดินไม่ได้ มารดาบิดาพากันบินหนีไปแล้ว แน่ไฟ จงดับเถิด เราจะเห็นได้ว่าความสัตย์ความจริงในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นความดีเสมอไป เช่นความจริงของฤาษีความจริงของลูกนกคุ่มส่วนสัจจะความจริงของหญิงโสเภณีเป็นความดีความสัตย์ความจริงของพญาปลาก็เป็นความดี ท่านนึกถึงความจริงของตัวเองที่จะประกาศออกมาดังๆให้ทุกคนรับรู้หากจำเป็นจะต้องทำสัจจะกิริยาออกหรือยัง <laughs> ลองนึกไว้นะ มีอะไรบ้าง นึกออกไหม ขั้นตอนที่ 4 ตั้งความปรารถนาขอ ตามที่ต้องการ เช่นขอให้พระราชาหายจากโรคร้าย